การจะผลักพรรคนะคะที่ได้ฉันทามติขนาดนี้เป็นพรรคอันดับหนึ่งขนาดนี้ไปเป็นฝ่ายค้านมันต้องมีเหตุผลเพียงพอที่มากกว่านี้มันต้องออกแรงมากกว่านี้มันต้องต่อสู้มากกว่านี้นะคะไม่งั้นมันจะกลายเป็นทฤษฎีสมคบคิดกันเขี่ยก้าวไกลออกไป ต้องบอกว่าตอนนี้มันมี การพยายามนะคะที่จะบดขยี้พรรคก้าวไกลนะคะให้ นอกจากจะให้ตั้งประธานสภาไม่สำเร็จจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเป็นการสมคบคิดกันระหว่างขั้วอำนาจเดิมแล้วก็ผู้ที่เสียผลประโยชน์จากการที่ก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลนะคะไม่มีลุงก็จริงนะคะแต่มีพี่ของลุงมีน้องของลุงมีเครือญาติของลุงมีองคาพยพของลุงอยู่รวมอยู่ด้วยแล้วมีอะไรการันตีค่ะว่า ต่อไปนะคะจะไม่มีการปรับครม.แล้วก็ดึงพรรคลุงมาร่วมอันนั้นข้อแรกนะคะ มีอะไรมาการันตีคะเพราะว่าเรื่องประธานสภาก็มีการเบี้ยวนัดกันไปแล้วนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้มันมี การพยายามนะคะที่จะบดขยี้พรรคก้าวไกลนะคะให้ นอกจากจะให้ตั้งประธานสภาไม่สำเร็จจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเป็นการสมคบคิดกันระหว่างขั้วอำนาจเดิมแล้วก็ผู้ที่เสียผลประโยชน์จากการที่ก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนายทุนนะคะกองทัพนะคะ ทุนผูกขาดหลายๆกลุ่มนะคะที่จะเสียผลประโยชน์นะคะรวมทั้งขั้วอำนาจเดิมทั้งหลายก็มีการพยายามบดขยี้พรรคก้าวไกลทุกวิถีทางนะคะรวมทั้งในรอบหน้าเนี่ยก็ไม่ต้องการที่จะให้ มีพรรคแบบนี้นะคะอยู่ในพื้นที่การเมืองนะคะอันนี้ก็ต้องยอมรับ ในส่วนตัวนะคะพรรคก็ยืนยันจุดเดิมจุดยืนเดิมที่เราพูดมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งช่วงหาเสียงว่ามีเราไม่มีลุงนะคะแล้วก็ทุกพรรค พรรคอื่นเขาก็มีพูดกันนะคะมีเราไม่มีลุงอันนี้เราก็ยืนยันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเราแต่จะเลี่ยงบาลีนะคะไม่แต่จะมีลุงโดยเลี่ยงบาลีแบบที่ว่าไม่มีลุงก็จริงนะคะแต่มีพี่ของลุงมีน้องของลุงมีเครือญาติของลุงมีองคาพยพของลุงอยู่รวมอยู่ด้วยแล้วมีอะไรการันตีค่ะว่า ต่อไปนะจะไม่มีการปรับครม.แล้วก็ดึงพรรคลุงมาร่วมอันนั้นข้อแรกนะคะ มีอะไรมาการันตีคะเพราะว่าเรื่องประธานสภาก็มีการเบี้ยวนัดกันไปแล้วนะคะ นะความน่าเชื่อถือมีหรือเปล่านะคะแล้วมีอะไรการันตีว่า พวกสสที่สลับขั้วไปแบบตามสภาพภูมิอากาศเนี่ย จะไม่ คือมันเชื่อถืออะไรไม่ได้แล้วนะคะมันไม่มีอะไรการันตีว่าจะไม่มีการเอาพรรคลุงมาร่วมภายหลัง
อืม
นะคะแล้วองคาพยพของลุงที่สำคัญที่สุดน่ะมากกว่านั้นนะ
อืม อืม
มากกว่าพิธาเป็นนายกมากกว่าอะไรทั้งปวงเลย MOU 23 ข้อที่ทำร่วมกัน8 พรรคค่ะคุณสรยุทธ์นะคะ
อืม อืม ครับ อืม
ถ้ามีการโอเคจะเขี่ยก้าวไกลไปให้ พ้นทางนะคะ
อืม
ก็สิ่งที่กังวลที่สุดคือ MOU ที่เราทำร่วมกันวันที่เซ็น
อืม
MOU ก็เห็นด้วยกันหมด
ผมถามอีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นระบบรัฐบาลผสมคือระบบรัฐสภา พรรคการเมืองรวบรวมเสียงให้ได้ในสภาเกินกว่ากึ่งหนึ่ง ท่านี้ อีกฝากหนึ่งเขาบอกว่ารวบรวมเสียงถ้ายังมีก้าวไกลอยู่ มันเกินกึ่งหนึ่งก็จริงแต่ไปเจอกับสวซึ่งจะทำให้ก้าวไกลไม่ผ่าน ถ้าประเทศต้องเดินหน้าไม่สามารถจะปล่อยให้รัฐบาลรักษาการอยู่ไปยาวนานถึงขนาด10 เดือน ก็เลยต้องผลักก้าวไกลออกไปให้ประเทศเดินหน้า ก้าวไกลก็เคยบอกน้องไบรท์
ค่ะ
ในกรณี ว่าให้บรรดาขั้วเดิมเนี่ยมาโหวตให้คุณพิธา
อา
แล้วกลับไปเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
คราวนี้เขาก็บอกว่าก้าวไกลก็มาโหวตให้เพื่อไทย
ค่ะ
รักษาหลักการแล้วกลับไปเป็นฝ่ายค้านทำไมถึงทำไม่ได้คุณ
ค่ะ
อมรัตน์ว่ายังไง
ค่ะ อันนี้ก็ยอมรับนะคะว่าหลักการเสียงข้างมากใช่ไหมคะ
อืม อืม
ระบบรัฐสภาใช่เป็นระบบที่หลักการเสียงข้างมาก
อืม ได้ยินไหม
แต่การจะผลักไปแต่การจะผลักพรรคนะคะที่ได้ฉันทามติขนาดนี้เป็นพรรคอันดับหนึ่งขนาดนี้ไปเป็นฝ่ายค้านมันต้องมีเหตุผลเพียงพอที่มากกว่านี้
อืม อืม อืม
มันต้องออกแรงมากกว่านี้มันต้องต่อสู้มากกว่านี้นะคะไม่งั้นมันจะกลายเป็นทฤษฎีสมคบคิดกันเขี่ยก้าวไกลออกไป
อืม อืมอืม